โอ้โห สวยเด่นเต็มตาเลยฮะนะ กล้วยไม้ในสวนน้าเล็กเนี่ย เช้าๆจิบกาแฟกันสักหน่อยนะ ชื่นชมความสวยแล้วก็ความหอมของ แคทลียานะของน้าเล็กนะ แรงๆมีดอกให้ชมสองดอกก็ชื่นใจฮะนะ เนี่ย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดียามเช้าครับ วันนี้น้าเล็กก็ มาจิบกาแฟ ชมดอกไม้ที่สวย ก็เป็นดอกกล้วยไม้ดอกแคทลียานะฮะกล้วยไม้แคทลียา เป็นหนึ่งกล้วยไม้ที่ดอกสวยงามและก็ราคาค่อนข้างแพงนะ หลายคนไปหาซื้อเนี่ย100ขึ้นไปฮะ กระถางใหญ่ๆก็ 200-300 นะ มีชื่อเสียงหน่อยก็ 400-500 หรือเป็นพัน เนี่ย สำหรับน้าเล็กแล้วก็ เนี่ย เลี้ยงแบบธรรมชาตินี่แหละ เดิมตัวนี้เลี้ยงใส่ ปลูกเกาะต้นไม้ แต่ปรากฏว่ามันแรงมันไม่ไหวฮะ โซมเมาโซมเอาจนแบบ จะไม่รอดเลย ก็เลยจัดการย้ายมาลงกระถางซะนะเนี่ย ลงกระถางแล้วก็ใส่ กาบมะพร้าวสับอัดลงไป นะ ก็ฟื้นขึ้นมานะ พอฟื้นขึ้นมาก็ได้ หน่อประมาณสัก4หน่อนะ4หน่อ5หน่อ แล้วมีดอกให้ชมอยู่1หน่อ นะ หน่ออื่นก็ลุ้นๆกันไปนะ เนี่ย ดอกเขาสวยฮะ บานทนบานนานแล้วก็ มีกลิ่นหอมด้วยนะ คือเป็นกล้วยไม้ที่ถือว่า เลี้ยงยากพอสมควรสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะ ปล่อยให้แห้ง ปล่อยให้แล้งเกินไปก็ตายนะ ชุ่มชื้นแฉะมากเกินไปก็ โดนเชื้อโรคเล่นงานเชื้อราเล่นงานก็ ตาย ก็ ต้องพอประมาณชุ่มชื้นพอประมาณ โดยส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงในโรงเรือนกันที่เขาเอามาขายเราแบบดอกสวยๆใหญ่ๆนะเขามีโรงเรือนนะ ที่เหมาะสม นะเอามา เลี้ยงกัน แล้วขายเราเนี่ยโอ้โห ขายต้นออกดอกนะ ดอก ออกมาเนี่ย ดอกบานๆใหญ่ๆเนี่ย200-300หลายคนก็อยากให้น้าเล็กลงการเลี้ยงกล้วยไม้แคทลียานะ แต่น้าเล็กไม่ได้เลี้ยงแบบจริงจังแบบนั้นก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ ปล่อยๆฮะ แต่ให้ดูว่าเลี้ยงแบบปล่อยๆเหมือนน้าเล็กเนี่ย แต่มีดอกให้ชมสวยฮะ และที่เกาะต้นไม้ก็มีอยู่นะ ตอนนี้ รอฝนอย่างเดียวเพราะเกาะต้นไม้เนี่ยมัน รอน้ำฝนนะไม่ได้ว่า ไปรดน้ำให้นะ ปุ๋ยก็ปุ๋ยจากธรรมชาติไม่ได้ให้เลย ตัวนี้เป็นปุ๋ยออสโมโคสที่น้าเล็กใส่นะ ก็เป็นปุ๋ยไข่แมงดานั่นแหละเหลืองๆนั่นแหละ นะ ใครอยากเลี้ยงก็ลองดูนะซื้อมาแล้วก็ต้องรู้จัก อย่างน้อยคือแสงแดดยามเช้านะ แล้วก็ รดน้ำให้ ชุ่มนะ ทุกเช้า นะ อย่าเอาตามน้าเล็กนะน้าเล็กเนี่ย น้ำ 3-4 วันลดทีหรือว่ารอฝนตกใส่ บางทีเราไม่มีเวลาไงก็เลยไม่ได้รด นะ ดอกก็เลยออกมาแค่2 ดอกนะปกติพวกนี้จะออกมา ประมาณ 5-6 ดอก สวยๆเลย ออกแค่นี้ก็ชื่นใจฮะนะ มาเก็บเกี่ยวความสุขมาเก็บเกี่ยวความสำเร็จของเราในแต่ละวันทุกวันอย่างนี้แหละ เชื่อว่าดอกกล้วยไม้เนี่ย ทุกคนเนี่ยชอบเลยฮะพอเห็นดอกมาเนี่ยโอ้โห มันชื่นใจดอกใหญ่แล้วก็ดอกสวยดอกหอมอย่างเงี้ย ทุกคนนะชอบ ซื้อแพงๆก็ชอบก็ยอม แต่เอามาเลี้ยงกับตัวเอง พอดอกเขาโรยนะ ต้นก็เริ่มเหี่ยวเริ่มเหี่ยวลง แล้วก็ เรียบร้อยตามดอกไปนะ ถ้าดูวิธีการเลี้ยงของน้าเล็กเนี่ยสบายฮะ ไม่ต้องกังวลอะไรนักหนา ปล่อยอยู่กับธรรมชาติเดี๋ยวเขาก็อยู่ได้ เดี๋ยวก็ออกดอกให้ชมฮะ อ่ะครับผมสลับเช้านี้ บรรยากาศกาแฟเช้าๆของน้าเล็กพามาจิบกาแฟกันแล้วก็ ชมความสวยงามของเจ้าดอกแคทลียานะ ของน้าเล็ก ดอกสวยๆแบบนี้ ชื่นใจและก็หอมด้วยนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ